พี่หมอรู้สึกยังไง เสียว <laughs> บรู เปิดบอลยังไม่นะ
พวงมาลัยซ้ายหมอ เปิดวอยังเปิดวอยัง มามา มาเลยมาเลย ได้ได้
ลื่นแรงนะผมไม่ไป
อ่ะซ้ายไปอีกซ้ายขึ้นไปซ้ายขึ้นไปขึ้นอีกอีกอีก
ไปมันลื่นอ่ะ
อีกอีก
เพราะว่าอะไรไม่ไปนะ
มามา ขึ้นขึ้น
เงินครับต้อง
อ่ะขึ้นขึ้นขวาขวาคันนี้ขวาให้ล้อไหลมันล้อหลังมันไหลโอเคมา โป้เลยขวาตัวพี่ มาเลยซ้ายสุดลิ้นเลยอ่ะ อ่ะสุดลิ้นเลย สุดลิ้นเลยสุดลิ้นเลยโอเคเติมมาเติมมา มามาสุดลิ้นก่อนเออมา มือไม่พอโอเคมามาคืนคืน ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วคืนปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อย เดี๋ยวพี่เออ พวงมาลัยขวาพวงมาลัยซ้ายหมอ มามามา ได้ได้ได้มา เติมคันเร่งเติมคันเร่ง พวงมาลัยขวาครับพวงมาลัยขวาเบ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 า
ที่ไหนคอมลองได้
มามา อ่ะ พวงมาลัยซ้ายหมอ โอเค ซ้ายอีกซ้ายอีกโอเคอีกอีกให้มันลงล่องก่อนมามา ขึ้นขึ้นโอเค พวงมาลัยตรงตรงโอเค
ผมหักให้นะ
ซ้ายอีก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 อีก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 อ่ะโอเคอีกอีกเติมคันเร่ง ขึ้นขึ้นมาเลย มามามาเออเออ ได้ได้มาพวงมาลัยซ้ายนิดโอเคพอคืนคืนมาเลย มามามา ได้ พวงมาลัยขวานิดครับขวานิดมา มามา คืนครับ ไปเลยหมอไปเลย วิว
ไปซื้อไก่ตัดนะถูก แรปเตอร์อย่าไปซื้อแพงเกิน
เนี่ย ไป
อ่าสวย
ใครขับเชฟครับขึ้นประจำการด้วย
หมอลงไปข้างล่างเลย
เราจะไหลลงมาเรื่อยๆครับ
ตรงตรงพวงมาลัยตรงก่อนครับพี่ตรงมาเลยครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ เออเออ มาเลยตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียวเลย
มาครับนั่นแหละครับเบาๆมาครับตรงมาครับ แง้มกระจกนิดนึงพี่จะได้ได้ยินเสียงพวกผมบอกด้วย
Standard รอดทุกอย่างแล้วท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับ อ่าหลบออกหน้าเลนด้วยเด้อ
พี่เที่ยว ขอให้รถผ่านนะพี่เผื่อรถไหล
ตรงอย่างเดียวเลยครับ
มาเลยตรง
มันสูงมันสูงมาเลยมาเลย
ตอนนี้ฟังพี่นายคนเดียวเลยนะพี่
นี่ไม่กลัวฝนกันเลยใช่ไหมตรงมาเลยครับตรงอย่างเดียวเลยครับเบาๆเบาๆพวงมาลัยขวานิดครับพวงมาลัยขวาโอเค
อันหลังๆเนี่ยละ
เติมคันเร่งครับให้หลังยกโอเค พวงมาลัยขวามาเลยครับ มาแล้วรอดละ
รอแล้วรอแล้ว
ปาเจโร่ครับ
ตรงอย่างเดียวนะพี่ตรงอย่างเดียวนะ มาโอเคปล่อยมันไหลมาปล่อยมันไหลมาไม่ต้องตกใจเข้าแล้วเข้าร่องเลยเข้าเลนเลยเข้าเลนเลย พวงมาลัยตรง
ช้าๆครับช้าๆ
เอายาวเลยครับรอด ยาวเลยพี่ยาวเลยพี่ห่างครับรถคันนี้ เอ ที มาได้เลยครับมาได้เลย อ่ามาได้เลยครับ ตรงเลยครับรอดทุกคันละ standard ไปได้อะทุกคันจะไปได้หมด เออเออ ไปไปไปเปลี่ยนกลับข้างหน่อยนึง <laughs> แนมบ่เห็น เอ้าหมอหาย ยาวเลยไอ้ ไปรถ ไปเลยครับไปเลยครับฮะ
พี่ข้างหน้าพี่เบาๆเกียร์ดี
มามามา บอก
หลุมข้างหน้าพี่เบาๆครับค่อยๆหยอดลง
ซ้ายอีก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 โอเค มา
ช้าๆครับ
ตรงได้เลยตรงได้เลยครับตรงเลยตรง
ช้าๆช้าๆครับช้าๆ
ยาวเลยครับรอด ยาวเลยพี่ยาวเลยพี่ห่างครับรถคันนี้เอทีมาได้เลยครับมาได้เลย อ่ามาได้เลยครับ
อ่าโอเคมาเลยครับ มาเลยมาเลยได้ได้พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา โอเค เบาๆโอเคมาเดี๋ยวระบบมันจัดการเฮีย พวงมาลัยขวาอ่าตรงเลยครับตรงเลย เดี๋ยว ที อาร์ ดี รอแป๊บหนึ่งนะ บอกต่อนะ เฮียไม่ต้องแตะอะไรเฮียดูพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
ซ้ายพี่ซ้าย ตรงตรง ตรง
เฮียปล่อยระบบมันลงเลยครับไม่ต้องแตะอะไรครับ อ่าโอเค
เลยพี่ปล่อยระบบลง
โอเคครับเฮียปลดระบบเลยครับใส่ซีโร่ ที อาร์ ดี มาครับ ที อาร์ ดี สูงพวงมาลัยขวานิดครับ โอเคแล้วก็ตรงเลยครับ
โอเคมาเลยครับ มาเลยมาเลยได้ได้พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา
อ่าเบาๆหยอดๆนะ
โอเค
ข้างหลังเราอ่ะ
ตรงปล่อยระบบมันลงเลยครับไม่ต้องแตะอะไรครับ
คันไหน ครับพี่
อ่าโอเค
เอาไว้รถ
ไปเลยพี่ปล่อยระบบ
พี่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยรวมกันทีเดียวเพราะไงเราไปรวมข้างล่าง
โอเคครับเฮียปลดระบบเลยครับใส่ zero
ผมคิดไปคิดมากับไอ้ เมืองสมศักดิ์ก็
อันนี้ง่ายกว่าเยอะครับเอ้ยอันนู้นยากอันนู้นง่ายกว่าเยอะอันนี้ยากกว่าเยอะครับ
ที อาร์ ดีมาครับ ที อาร์ ดีสูงประมาณขวานิดครับ
เพราะหลุม มันมีเนินหลุม
โอเคแล้วก็ตรงเลยครับ อ่าเบาๆอย่าหยอดนะ ค่อยๆหยอดนะเออ โอเคพวงพวงมาลัยขวานิดนึงครับโอเคปล่อยลงมาหยอดหยอดครับไม่เป็นไรปล่อยมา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 
โอ้สวย เบาๆพี่เบาๆ
มามามา
เบาๆ
ตรงเลยนะตรงเลยนะเบาๆนะโอเคครับรอดปลอดภัย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผม
พวงมาลัยขวานิดครับ
ย้ายหินหน่อยไหม
โอเค
ไม่ต้องแล้วพี่มันเดี๋ยวมันมันมันก็ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไร
คืนครับคืน
ทิ้งไว้นั่นแหละพี่
ไม่ได้ด้วยด้วยนะ
มาเพื่อความสนุกพี่
ตรงครับตรงอย่างเดียวเลยครับตรง
ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคพี่ทำให้มันง่ายเกิน
ไปซ้ายนิดนึงครับ ซ้ายไอดีเออโอเคไปเลยครับ
อ่าพี่เดี๋ยวผมบอกให้พี่หยุดนะพี่ลงไปก่อน รอครับ
เด็ดรอแป๊บนึง ตรงมาตรงครับตรงตรง ไปซ้ายนิดครับซ้ายนิดนึงโอเค ไปเลยครับปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยลงเลย ปล่อยเลยแล้วครับปล่อยลงเลย อ่าโอเคปล่อยไหลเลยครับปล่อยไหลเลย นี่ปล่อยไหล
พี่หมอไปได้สบายของพี่ชิว
เหมือนกันนะ
มามา
ๆตัวเดียวกัน
ขึ้นไม่ได้เอาโดนขึ้น
ฟังพี่นายเลยพี่ฟังพี่นายคนเดียวเลย
ตรงมาตรงมาพวงมาลัยซ้ายนิดครับ
เพราะถ้าบอกหลายคนเขาจะสับสนครับต้องฟังคนเดียว
กดระบบช่วยลง กดระบบช่วยลงโอเคมาเลยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรดูแต่พวงมาลัย เดี๋ยวเดี๋ยวระบบช่วยพวงมาลัยขวานิดนึง
ปล่อยไปไม่ทั้งมันพี่ปล่อยไปไม่พลิกหรอก
ไม่ต้องไปมันจะคึกคักคึกคักอะไรช่างมันปล่อยมันไปพวงมาลัยขวานิดนึง
ไม่พลิกครับ หินมันอยู่ตรงหลุมนั่นปล่อยมัน
อ่าโอเคดูแต่พวงมาลัยนะอ่าโอเคไปซ้าย
ฟอร์จูเนอร์หลุมข้างหน้าพี่ค่อยๆหยอดนะครับ
มันมีคนเหยียบให้ ขวานิดครับ
ครับไปเลยครับ
ตรงตรงตรง พวงมาลัยซ้ายอีกหน่อยเด็ดซ้ายอีกหน่อย คืนตรงไปเลยครับ ปล่อยมันปล่อยพระเอก ปล่อย เอ ไอ มันจัดการเลยนะ เดี๋ยวมันไปเองมันรู้ตัว มีมุมมันกันมุมพลิกกันอะไรทุกอย่างให้แต่เราดูข้างนอกจะดูหวาดเสียวไง
ไปครับไปเอกไปเอกเอก เอกเอกครับ
มาครับมาครับ
ทีนี้พี่ฟังวอพี่นายคนเดียวเลยครับ
ตรงอย่างเดียวเลยครับ พวงมาลัยซ้ายนิดพวงมาลัยซ้ายนิด ซ้ายเอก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 เอกเอกโอเคเบาลงเบาๆนะ เบาๆโอเคได้ได้มาพวงมาลัยขวา โอเคคืนคืนคืนซ้ายคืนซ้ายโอเคมันเป็นละหายห่วง เบาครับเบา
เบาๆพี่เบาๆ ค่อยๆลงครับ
ๆไปล็อกเพราะเพลง
เบาๆค่อยๆลงดีครับดีค่อยๆมา
ลงตามร่องเลย
ดีครับดีปล่อยไหลลงมาเรื่อยๆครับเหยียบเบรกไว้ค่อยๆเลี้ยงลงมา ซ้ายครับซ้าย
พวงมาลัยซ้ายนิดครับ โอเคแล้วก็ปล่อยลงตามร่องเลยครับปล่อยลงเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
มาครับมาดีครับดีคอยโยนลงดีครับ วิ่งในร่องไปเลยพี่
คนเสื้อดำสอยไปเลยครับใส่หมวกอ่ะ
เราไปยกล้อพี่
โอเค
อ่าฟังพี่นายคนเดียวเลยครับ
พวงมาลัยซ้ายครับ
ขอคนเดียวขอพี่นายคนเดียว
พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายเออเร่งมา คืนตรงเลยครับตรง
เบาๆนะค่อยๆหย่อนลง หลุมนั้นน่ะ
แล้วยกขาเลย
หลุมนั้นค่อยๆหย่อนลงครับมาเรื่อย
ปล่อยมันมาเติมคันเร่งนิดอ่ามา มาเลยมาเลยตรงตรง มามาเดี๋ยวมันทำงานของมันเอง ครับ
ๆมาอีกครับเบาๆนั่นแหละครับ ค่อยๆลงเบาๆ โอเคค่อยๆมาครับ
ไปโลดไปโลด ไปค่าแบตเตอรี่พอ ซ้ายนิดครับซ้ายนิดให้ซ้าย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 โอเคเข้าร่องอีกซ้ายอีกหน่อยซ้ายพวงมาลัยซ้ายไปไงเออ
มาครับมาไหลมารอข้างหน้าผมไหมครับ
ลงไปเลยเติมคันเร่งหน่อยเติมคันเร่งหน่อยพวงมาลัยซ้าย ซ้ายอีกอีก
มาอีกครับมาอีกไหลไปอีก ให้ท้ายอยู่ตรงผมพอดี
ตรงตรงนะ ตรงพวงมาลัยตรงนะ
ไปครับ
ปล่อยมันจัดการไปเติมคันเร่งเติมคันเร่ง อ่าเติมไปไปเติมคันเร่งหน่อยไม่งั้นมันจะเบรกคาอยู่นั่นเออโอ้โหเบรกล้อลอย
ดีรอก่อนพี่รอก่อนรอพี่นายก่อนครับ ทีนี้ฟังวอฟังพี่นายคนเดียวเลยเลยครับ
อ่า ฟอร์จูเนอร์ขวาพวงไอ้ขาวพวงมาลัยซ้ายนะครับอ่าซ้ายอีกครับ ซ้ายอีกครับเติมมาเติมมาเร่งเลยครับ มาครับมาครับ คืนครับ คืนอีกครับคืน
เบาๆนะ
ตรงๆครับ
ค่อยๆลงเบา
คืนนิดนึงพวงมาลัยซ้ายนิดนึงเอาพวงมาลัยขวานิดนึงพอครับพวงมาลัยขวาอีก
ค่อยๆลงครับเบาอีกครับ
ขวาอีกขวาอีก
โอเค
โอเคเบาๆนะลงเบาๆนะมาเลยปล่อยเลยปล่อยลงมาเลยครับโอเค
ค่อยๆปล่อยไหลมาเรื่อยๆพี่
โอเคครับเบาๆโอเค มาเลยตามนั้นแหละ ยินดีด้วยพวงมาลัยขวานิดนึงขวานิดนึงครับขวานิดนึงอ่าไป โอเค ไปปล่อยมันไหลไปแล้วซ้ายครับแล้วพวงมาลัยซ้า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 ยพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัย
รอก่อนพี่
เข้าเข้าเลนครับเข้าเลนโอเคซ้ายอีกครับพวงมาลัยซ้ายอีก
ไหลลงมาให้รถอยู่ข้างหน้าผมครับ
อ่านั่นเองดูต่อ ตรงมาครับ ตรงมาตรงมาตรงมา
อ่าเสร็จแล้วพี่รอฟังพี่นายคนเดียวเลยครับ
ไปตรงตรงเลยครับ
อ๋อกันแข้งมันขูดค่อยๆหย่อนครับ
ปล่อยครับ
ไปอีกครับอีกอีกอีก
ไม่ตรง ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับเฮียปล่อยเลย
อีกครับอีกอีกอีก
สวยสวย
อีกอีกอีกอ่านี่รอครับ
เพราะถ้าไม่ปล่อยอ่ะมันจะดันหินลงมาด้วยไง เสียดายหินไง
มามามาครับ ตรงเลยตรงเลยพวงมาลัยขวานิดนึงพี่ตู่ขวานิดนึงอ่าโอเค
อ้าวบ้านแฝดเอาน้ำหวานมาไว้มาแลกก่อนนะก็ให้ลง
มาเลยครับแล้วก็ตรงเลย เอาให้ให้ เอ ไอ มันทำงานพี่
ได้ตรงมาครับ ตรงเลยตรงเลยพวงมาลัยขวานิดนึง
ยกขาเลยแล้วดูพวงมาลัย
คนข้างหลังเกาะแน่นๆนะ
พี่ตู่ขวานิดนึงอ่าโอเค มาเลยครับแล้วก็ตรงเลยไปเอาให้ให้
<laughs>
เอ ไอ มันทำงานพี่ ยกขาเลยแล้วดูพวงมาลัย อ่าโอเคปล่อยมันปล่อยมันพวงมาลัยขวา อ่าโอเคปล่อยมันทำงานไปครับเสียงมันจะน่าเกลียดน่ากลัวช่างมัน พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาเออได้ได้มา
ไม่ต้องขวาพี่ตรงตรงตรง ตรงมาเรื่อยๆครับ
เอ ไอ ทำมันทำเสียงทุเรศมากนะคืดขาดคืดขาดคืดขาด
ตรงมาเรื่อยๆครับ
ยาวเลย
มาอีกตรงมาตรงมา
ขวานิด
ตรงมาให้ท้าย
ตรงครับตรงตรงตรง
จอดให้ท้ายรถอยู่ตรงผม
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายตรง
อ่ารอครับรอ
อ่าตรงมาพี่ตรงปล่อยลงมาปล่อยลงมาแล้วค่อยเบรกปล่อยลงมาก่อน
หมดทริปนี้เฮียบอกใครอยากติดดิโต้มีส่วนลด
ลงมาไม่มีอะไรปล่อยลงมา
<laughs> รอสักครู่ครับ รอพี่นายบอก
เติมคันเร่งเลยเติมคันไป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 สุดแล้วเนี่ย เฮ้ยรับตู้มาไงอ่ะ
แรปเตอร์จะลงตั้งแต่แรกแล้ว
เอามาเลยเฮียเก้าซ้ายนิดนึงครับเฮียเก้าซ้ายนิดนึง
ติดรถขวาง
โอเคครับมาเลยครับเฮีย ผมอะไรซ้ายนิดนึงครับโอเคเข้าเลนแล้วครับ เติมเลยครับ บายมุมไหนก็รอดครับ
เบาๆเบาๆอ่า
เติมคันเร่งนิดนึงครับ เพราะระบบมันดึงรถอยู่กับที่
ตรงมาครับตรงมาอย่าหักพวงมาลัยตรงมา
ไปครับ ไม่มีแขวนครับไม่มีแขวนมาได้เลยคันนี้เติมคันเร่งเพราะไม่งั้นระบบมันจะระบบระบบมันจะจอดให้เฮียจอดเลย มาเลยครับเฮียตรงอย่างเดียวเลยครับ
เลื่อนข้างหน้ารอให้ท้ายอยู่ตรงผมครับ
เฮียเติมคันเร่งได้เลยครับ
แล้วจอดรอ
ต้องอาจจะต้องเหยียบเบรกคันนี้เติมคันเร่งนะไม่งั้นระบบมันจับรถซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้ายนิดนึงเออ
จอดก่อนพี่จอดก่อนครับจอดก่อน
ตรงครับตรงตรง เติมคันเร่งเนี่ยไปเลย ปล่อยเลย
อยากเห็นแรปเตอร์กระโดด
ไปเลยครับ มาเลยครับตรงเลย ตรงเลยครับนะใช้แล้วให้ระบบมันทำงานครับ เราดูแต่พวงมาลัยพอยกขาได้เลยครับรอเติมคันเร่ง
มาพี่ทิวมา
มาครับมาครับ มันปล่อยมันเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งไม่งั้นรถจะจอด
เบาเบา เบาเบา เบาเบาๆพี่ค่อยๆหยอด
เลยครับตรงอย่างเดียวครับอ่าลงมาเลยลงมาเลย
มาเรื่อยๆเบาๆ มามา ค่อยๆหยอดมา
ปล่อยมันไหลไปปล่อยมันไหลไปไปไปถ้ามันช้าก็เติมคันเร่งที่เหลือมันจัดการพวงมาลัยซ้ายหน่อยครับเฮีย
มาครับ
เออ เติมคันเร่งหน่อยครับ
มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆอีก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 
อ่าโอเคโอเค ซ้ายนิด โอเคซ้ายเบาเบาเบา
จอดรอครับ
อ่าไป ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย ยาวลูด ระบบช่วยลงเลยครับ
ดีเขาไม่ขึ้นรถถ้าขึ้นนิด
มาเลยครับแม่ฮ่องสอนกลับเองเด้อ bye bye แม่ฮ่องสอน มาเลยครับมาเลยครับตรงอย่างเดียวพ่อไง มาเลยครับมาเลยครับสูงเนาะพลานุภาพพลิกโลก ยกทุกคัน มามา โอ้เสียงพระเบรกมันใกล้จะหมดอาการเป็นอย่างนี้ มามามา ใครไม่เคยได้ยินเสียงพระเบรกใกล้หมดมาฟังคันนี้นะ แต่ยังไม่หมดแต่ยังไม่หมดถ้าหมดมันจะหอนเงียบคิวซ้ายนิด ตรง ตรงตรงตรงปล่อยเลยปล่อยเลยใช้เกียร์ดึงปล่อยเลย โอเคปล่อยปล่อย ปล่อย พอหยุดรับก็ผมด้วยหยุด รถคอก
ข้างหลังวีคอสมานำหน้านะครับ
โอ้ยตาย
แม่งแรงดีทำจอบแล้วเลย
อะไรก็พังไปหมด ซื้อด้ามมาคืนเขาเลยนะสองอัน
นาทิวจอบพังไปแล้ว จะไปเข้าไหม จอบผมเอง ไม่รู้กันแล้วมันไม่
ท่านใดเข็ดบอกนะครับ
กลับมาวีคอสมาขึ้นอีกรอบได้ไหมทางเนี้ย
อีโอ้ยโอ้ย
มึงมึงมองกลับไปดิมึงมองกลับไปมึงมองกลับไป
มองกลับไปนี่มองกลับไปมองกลับไป
มึงมองกลับไป มึงมองกลับไปดิ
จะขึ้นอีกแล้วมอง่มอง
ไม
มึงมองกลับไปดิโอ้ย
มันเคยมีขึ้นชันกว่านี้มันขึ้นได้ไง ชันแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราเคยขึ้นตรงไหนมา แต่อันนี้มันมุมพลิกไงมันต้องช่วยกัน
ตอนนี้สิบสี่คันสอบผ่านนะครับ
รับประกาศนียบัตรไปด้วยครับ
เออจะโลกประกาศให้
โอ้ยพอเถอะ
ลิ้นอย่างดีเลยออกแบบ
เดี๋ยวจะกลับแม่ฮ่องสอนแล้วเบื่อ มีบาดเจ็บโคโลราโดเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ๋อ
กาบข้างกาบข้าง <laughs> ไม่มองไม่เห็นมองไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ มองไปกูไม่กล้าขึ้นหรอก
ลองลองมองกลับไปเฮ้ยลงมาได้ไง
ขาลาย ลงมาได้ยังไงวะเนี่ย ตอนแสงตัน
ทุกท่านสอบผ่านแล้วครับ
แสงตันนี่ร่องมันใหญ่
คิดเหมือนกันค่ะลงมาได้ไงเนี่ย
ได้
ของจอดร้านนี้ร้านตัวผมเนี่ย
ไม่เหมือนกันพอกัน
ใจ
โอ๊ย
อะไร
ดีดนี่แล้วก็ไปโดนนู่น เอ้ย
ปากเขาเรียกปากดีสมหน้ามัน
กี่กี่โมงแล้ว
แรงเมียตบเนี่ยเมียฝาก
เยอะเลยอ่ะ
ใครมีนาฬิกากี่โมงแล้วครับโอ้
สามโมงครึ่งครับ สามโมงครึ่ง
อ๋อไปห้วยข้าวหมูได้
มา เพราะกูบอกมันขึ้น
วิ่งเลยครับวิ่งเลย
ประมาณสาม
คืออยากให้มันฝนตกเราจะได้ดิ้นเนินสุดท้าย
อ๋อตรงนี้เหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้าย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  ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเสร็จกูกระโดดลงเนินเลย
ไม่สนเลย
กูโดดลงเลยบ๊ายบาย
ไม่สนเลยเทิร์น
ไม่มีใครลงไปต้องไปจ้างรถไถมา ไหวอะ
รถไถไม่พอดิเปลี่ยนถ่ายของเหลวหมดเลยที่มือละของเหลวอ่ะ
รถไถไม่พอด้วย นายโยงยิ้มอ่ะมึงลงไปอ่ะ
ใช่
โอ
นายโยงยิ้มอ่ะ
้
เหมยหลวงหมอกใหญ่
ไอ้โยงก็หมดแรงนะ
ไม่มันยังมีเนินนี่อีกนะนั่นเอง ไอเนินที่ขึ้นจากน้ำตกผาแดงน้ำตกแดงๆ
เฮ้ยนายค้อนค้อนรุ่นนี้มันเล็กไปนิดว่ะ
ไม่ไหวแล้วต้องซื้อค้อนใหญ่
ไอ้ยังคอยปักเต็นท์ว่ะ
ค้อนกลางเต็นท์
อันนี้เป็นสูตร ตามไปเลย
เดี๋ยวรอข้ามจะไปถ่ายคลิปก่อน
เออพี่ยายทำ
ถ่ายคลิปกลับไง สองแสนมาแล้วไม่กลับได้ไง
ไม่มึงอ่ะมึงต้องลงอีกรอบนึง
นะ
มึงต้องลงอีกรอบนึง
ก็ลงไปหมุนแล้วก็ติดอยู่ในนั้นแล้วก็สมน้ำหน้า
เออต้องลงอีกรอบนึง
ต้องหมุนเลยเหรอ
เออตอนนี้เครื่องเย็นแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออ เออใช่ใช่เครื่องเย็นแล้วหมุนได้
เออเดี๋ยวมึงลงมาเลยนะ
แล้วก็หมุน
เอาจริง
เอาเล่นได้
เออลงมาเล่นเลย
นี่นะ
เอาจริง
เอาเลย
ไปคนเดียวใช่ไหม
มัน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 ระดับเดียวกันทั้งหมดใช่
เออเดี๋ยวมึงรอ
หมุนเล่นได้บอกแล้วไอเด็กระเบิดไม่มานี่ดินหนังหมูครับ
โอ้ยรีบเห็นไว้
จะด่าไหมหมุนเล่นนี่นะ
ก็มีคนเล่นอยู่นะ
ว่าพอใช่ไหม
ยี่สิบเยอะเดี๋ยวมันเหยียบป้ายทะเบียน
<laughs>
เออป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนหลวงพ่อสังเวยในนั้นเยอะเลยอะ
มันจะจมที่มันลอย แล้วพักขับขึ้นมาด้วยป้ายทะเบียนมีสองป้าย
โอ้
นี่เราหมุนนะแบบนี้ใช่ไหม แรงเกือบ
อย่าว่าอะไรเลย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย